หากใครต้องการซื้อขาย ID FIFA 4 ต้องที่นี่เลย เพจรับซื้อขาย ID FIFA 4 by Oat บริการรับซื้อและขาย ID FIFA 4 มีทั้ง M ล้วนทีมพร้อมเล่นของใหม่อัปเดตตลอด ปลอดภัยไม่โกงแน่นอน 100%แถมยังมีบริการรับดึงนักเตะขายยากและบริการโอเดมอีกด้วย และที่สำคัญตอนนี้ทางเพจมีเว็บไซต์สำหรับซื้อ ID แล้ว ชื่อเว็บไซต์ Oat Shop ใครที่สนใจสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผม poppulu และเกม FIFA Online 4 นะครับผมวันนี้เนี่ยผมเราจะมารีวิวนักเตะกันนะครับก็เป็นนักเตะที่ยืนอยู่นี้เลยก็คือสตีเฟนเจอราร์ด ICON The Moment กันนะครับ ก็สตีเฟนเจอราร์ดปีนี้นะเป็นปีที่บอกเลยว่าพลังโหดที่สุดแล้วของเจอราร์ดนะครับแล้วก็ได้อัพเท้าจากขวา 5 ซ้าย 4 มั้งหรือซ้าย 3 นี่แหละเป็น 2 เท้าไปแล้วนะเจอราร์ดโอ้โห บอกเลยว่าเป็นเจอราร์ดที่เป็นเกมรุกเต็มตัวนะแล้วก็เพิ่มพลังแฝงปั่นมาให้ด้วยนะครับ บอกเลยว่าน่าเล่นมากนะสำหรับสาวก หงแดงลิเวอร์พูลนะคือต้องมีเลยนะสำหรับเจอราร์ดนะครับ นะก็ปีนี้คือแบบนั่นแหละที่บอกไปคืออัปเกรด ไปเล่นกลางรุกได้แล้วนะประมาณนั้นนะครับเล่นตัวรุกเต็มตัว CDM ก็ไม่ต้องเล่นแล้วเล่นตัวรุกไปเลยนะครับ ก็ทรงผม ก็จะมีแบบแหลมๆบนหัวมันนิดนึงนะครับนะปี ICON ธรรมดาจะไม่มีแหลมๆ ขึ้นมานะอันนี้มันจะแหลมขึ้นมาหน่อย นะครับหน้าเดิมแต่ว่าผมแหลมขึ้นประมาณนั้น เนาะสำหรับเจอราร์ดนะครับ เบอร์8ของเรานะครับตันสตีวีจีเนาะประมาณนั้น นะครับผมสตีเวนเจอราร์ดนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูค่าพลังกันดีกว่านะเจอราร์ดปี ICON The Moment จะโหดขนาดไหน ไปดูกันไป โอเคแล้วผมตอนนี้มาอยู่กันในหน้าตลาดแล้วนะก็ search ชื่อเจอราร์ดก็มีประมาณ10เกือบ10 ปีนะครับที่เล่นที่มารีวิวกันในวันนี้ก็คือเจอราร์ดปี ICON The Moment นะครับ นะเดี๋ยวให้ดูค่าพลังก่อนเลยนะครับ stat เริ่มต้นกลางรุกด้วยนะ121กับ CM 121นะครับโคตรเยอะเลย นะ FP 31 เยอะเช่นเคยนะสำหรับ ICON The Moment เนาะเยอะประมาณ 30 up หลายตัวเลยนะ สูง 183 หนัก 83 รูปร่างปกตินะครับที่เด่นๆเลยคือ 2 เท้านั่นเองนะเจอราร์ด นะครับผมพลังแฝงนะมีเพิ่มมาปั่นเนี่ยเพิ่มปั่นขึ้นมานะครับถือว่าดีขึ้นเยอะนะ long pass ยิงไกลเหมือนเดิม playmaker เหมือนเดิม swerve นี่ก็เพิ่มมานะครับ ปอดนี่ก็มีปีอื่นด้วยเนาะประมาณนั้นแล้วก็ชิปนี่ก็น่าจะเพิ่มมานะครับสำหรับเจอราร์ดคือจะเป็นตัวเด่นไปทางเกมรุกไปแล้วเล่นกลางรุกได้เลยแล้วก็กองหน้าเป็นตอเลส ICON อะไรประมาณนั้นถือว่าน่าสนใจมากเลยนะเพราะมันจะได้พลังคู่กันนะครับนะมาดูที่ความเร็วนะ117 speed 118มันก็ไม่ได้เร็วมากแต่ว่าก็ประมาณนี้แหละมันเอาไว้ตัวยิงนอกกรอบตัวจ่ายบอลประมาณนั้นเนาะ ก็เรื่องจบสกอร์121พลังยิงยิงไกล129นะครับอีกหนึ่ง stat ก็จะเป็น130ไปแล้วนะโอ้โหโคตรเยอะ ยิงโกงมากนะ ส่งสั้น125ยิงโค้ง126อ่ะเจิดเป็นตัวที่ปั่นโกงแล้วเพิ่ม finesse shot มาให้มันอีกอ่ะโอ้โหมันจะปั่นโกงกว่าเดิมอีกนะครับแล้ว2เท้าด้วยคือปั่นเท้าไหนก็ได้นะเจิดโอ้โห โคตรเอาเรื่องนะ เรื่องฟรีคิกเรื่องเปิดบอลอะไรอย่างงี้คือแบบนั่นแหละเนาะกุ้มบอลเลี้ยงบอลประมาณนั้น นะคือจะพอเป็น2เท้าปุ๊บแล้วเพิ่มปั่นไปด้วยมันเหมือนอัปเกรดการขึ้นเป็นกลางรุกทันทีเลยจาก CDM CM ตอนก่อนนะประมาณนั้น นะครับ นะความอึดก็126เนาะแข็งแกร่ง116ก็พอได้ไม่ได้เยอะมากนะเกมรับค่าเกมรับก็มีนะเรื่องเข้าปะทะอะไรพวกนี้เนาะ ควบคุมอารมณ์123นะสำหรับ Gerrard ICON The Moment นะครับ ก็ราคาตอนนี้บวก1เนาะอยู่ที่ประมาณ 400,000 500,000 ล้านนะประมาณนั้น Gerrard ก็เดี๋ยวมาเทียบกับปี ICON กันสักนิดหนึ่งนะ ค่าพลังนี่คือห่างกัน11 stat นะครับ เล่นกลางรุกกับ CM นี่คือ stat เท่ากันคือ ICON อ่ะมัน เพิ่มปั่นเข้ามาแล้วก็ตอนก่อนเหมือนเขาบอกว่าซ้าย3ป่ะ ICON จะเป็นซ้าย4แล้วอัปเกรดขึ้นไปเนาะเพราะแม่ง ICON The Moment มัน5เลยไง นะครับ ICON ธรรมดา ตอนก่อนมันจะไม่มียิงปั่นตอนนี้คือเพิ่มยิงปั่นเข้ามานะก็ถือว่า ก็ดีขึ้นนะรู้สึกเรื่องลูกปั่นมันจะโค้งขึ้นกว่าเดิมหน่อยนะครับ พอบวก5แล้วก็ ปีนี้ก็จะเร็วกว่ายิงดีกว่า5นะยิงโค้งมากกว่า7นะครับโอ้โหคือแบบ ICON The Moment ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ นะประมาณนั้นเนาะก็ ICON บวก5ที่เราจะไปแลกเป็น moment บวก1อยู่ที่ 200,000 ล้านเองนะ ก็ไม่ได้แพงมากนะเอาจริงก็ถือว่าได้อยู่นะครับแล้วพอแลกอัปเกรดไปแม่งโกงกว่าเดิมเยอะคือแบบน่าสนใจเนาะ แล้วก็เทียบกับปี HG นิดนึงที่เพิ่งเข้ามาใหม่เลยแล้วก็จะเด่นไปทางเกมรุกเหมือนกันด้วยนะครับ HG นี่จะเก่งกว่า ICON ด้วยนะประมาณนั้น ก็พลังแฝงก็จะมีปั่นเหมือนกันเหมือนกับ ICON เลยเนาะ พลังแฝงประมาณนี้คือว่าดีมากเลยนะ แล้วก็จะเป็นแบบกลางรุกได้ด้วยนะจะเด่นไปทางเกมรุกเหมือนกันแต่ไม่สองเท้าเท่า ICON The Moment นะครับคือถ้าเอาจริงก็แลกเป็น ICON The Moment โกงกว่าเนาะ HG ก็ถือว่าใช้ได้นะแต่ก็ยังน้อยกว่า หลายเท่าเลยนะครับ ประมาณนั้นเนาะ โอเคนะสำหรับ Gerrard ICON The Moment เดี๋ยวไปดูในทีมกันดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับไปดูกันไป โอเคก็มาอยู่กันในทีมแล้วนะก็ Gerrard ICON The Moment ยืนเป็น CM ทางด้านฝั่งขวานะจริงๆเราเล่นอยู่2แผนคือแผนแรกคือ Gerrard ไปเล่นกลางรุก นะครับ ก็พอเล่นได้อยู่นะแล้วก็เล่น CM ตรงนี้ก็เล่นได้เหมือนกัน Gerrard ช่วงนี้ปี ICON The Moment จะเล่นประมาณ2ตำแหน่งนี้แหละกลางรุกได้แล้วก็เนี่ยกลางรุกตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ CM ตรงนี้ประมาณนั้นเนาะ มันก็จะเล่นได้เนี่ย CM สองข้างคือมันเล่นได้หมดเพราะว่ามัน2เท้าไง มันจะเหลี่ยมฝั่งไหนมันก็ยิงได้ประมาณนั้นเนาะ นะครับเนี่ยชาบี้ลองโซ่ก็ถือว่าคู่กันก็ถือดีเลยแล้วก็กลางรับตัวตัดเกมตัวเดียวเป็นฟาบินโญ่นะคือแผ่นเนี้ยอยากให้เล่นแผนนี้กันนะเพราะว่ารู้สึกว่าแดนกลางอ่ะมันเกมรับมันดีอยู่แล้วเว้ยเราต้องหาตัวที่มา ครองบอลช่วยอ่ะเพราะว่าอีกฝั่งมันเกมรับแผ่นเนี้ยมันจะแย่งบอลง่าย เราจะเสียบอลง่ายและอีกฝั่งจะแย่งบอลเราง่ายขึ้น นะก็แนะนำว่าให้มี CM 2 ตัวมาช่วยประคองเกมมาช่วยครองบอลไม่ให้เสียบอลมามีตัวมารับบอลประมาณนั้นนะครับมันจะช่วยได้นะลองปรับมาเล่นแผนนี้ดูรู้สึกว่าเล่นดีขึ้นเลยนะครับ นะประมาณนี้เนาะสำหรับเจอราร์ดก็ในทีมค่าพลังตอนนี้ CM อยู่ที่129ได้บวก boost Full River ด้วยนะความเร็วแล้วก็ได้บวก Liverpool Ambassador ด้วย ดุดันบวก2ความอึดบวก1นะครับ ก็เล่นกลางรุก CM CDM ก็ความเร็วเยอะขึ้นยิงไกล136นะ ยิงโค้ง133เนี่ยอะไรประมาณนี้โอ้โหแดงหลายอันเลยนะครับ ก็ถือว่า โกงขึ้นเยอะนะใน full team River ด้วยแล้วก็ได้ boost เพิ่มอีกนะครับ เนาะถือว่าเอาเรื่องเลยนะสำหรับเจอราร์ด Icon The Moment นะครับใน full team เนาะ ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเอียนรัตอนาคตน่าจะมีรีวิวเอียนรัตตามมาด้วยนะก็น่าสนใจเหมือนกันตรงนี้ตรงที่มันอัปเกรดเป็น2เท้าแหละ คือ Icon The Moment มันพอ2เท้าปุ๊บมันน่าเล่นหลายตัวไงประมาณนั้นนะครับจากตอนก่อนเอียนรัตไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่พอเป็น2เท้าก็ดูน่าเล่นขึ้นประมาณนั้นเนาะ โอเคก็เดี๋ยวไปดูแผนนี้กันนะครับ 4-1-2-3 ก็แท็กติกประมาณนี้แล้วกันเนาะ แท็กติกนักเตะก็เนี่ยเจอราร์ดคือก็ไม่ต้องตั้งลูกศรเลยให้มันขึ้นลงขึ้นไป ไม่ต้องที่ไม่ตั้งลูกศรเพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องเข้าไปในกรอบเยอะให้มันอยู่ประมาณนอกกรอบให้มันได้มีพื้นที่ยิงไกลประมาณนั้นนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่เนาะแผนนี้ที่ลองตั้งเล่นดู นะครับแดนกลางมันจะช่วยกันต่อบอลดีเนาะประมาณนั้นจะไม่เสียบอลง่ายเพราะว่าแผนนี้เกมรับแม่งดีไงกลางรับตัวเดียวก็เหลือแล้วนะครับตัดบอลแป๊บเดียวก็ได้บอลแล้วเพราะมันเสียบอลกันง่ายมากถ้าที่ลองเล่นมาแผนนี้เนาะ นะครับ โอเคเนาะก็เดี๋ยวไปดูไฮไลท์การประตูของสตีเฟนเจอราร์ดปี Icon The Moment นะครับว่าจะยิงไกลโกงยิงปั่นโค้งโกงกว่าเดิมขนาดไหนนะครับผม ไปดูกันป่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไฮไลท์การทำประตูของเจอราร์ด Icon The Moment กันนะครับช็อตนี้ครับมาเน่ ลากขึ้นมาจ่ายติดครับยังได้ที่โรเบร์ตสันชาบิลองโซ ยัดมาถึงคาราเกอร์มาที่เจอราร์ดดึงหนึ่งทีโดนชนแต่ยังยิงเข้าครับผมลูกนี้นะ โอ้ทีเด็ดเลยครับเจอราร์ด Icon The Moment นะครับหักข้อก็คือทีเด็ดของเขาอยู่แล้วนะครับยิงโคตรแรงเลย นะครับเมื่อกี้โดนเบียดนิดนึงไม่ล้มด้วยนะโอ้โห ความโกงอยู่ตรงนี้ ความโกงเรื่องลูกยิงนี่แหละ <laughs> ช็อตนี้ครับมาแล้วครับแทงมาตรงนี้ครับเอียนรัตยังไงบี้มาจนได้บอลอยู่ครับโอ้โหแล้วเจอหลาดก็เข้าไปรอเรียบร้อยแล้วก็ปั่นเข้าไปครับผมอันนี้คือเล่นเป็นกลางรุกนะก็จะเล่นสลับกันนะเล่นกลางรุกได้เล่น CM ได้นะครับ แต่เล่นกลางรุกก็ดีนะเอาไปเล่นกลางรุกได้เลยนะถ้าใครที่จะเล่นเจอราร์ด Icon The Moment นะคือเถื่อนมากเลยนะ เรื่องความเร็วอาจจะไม่เยอะแต่ได้เรื่องยิงไกลเรื่องการจ่ายเรื่องการจบสกอร์มากกว่านะครับ ตอนนี้มาแล้วมาเน่เปิดข้ามมาตรงนี้ไม่ถึงใครเลยมาที่เจอราดซัดเต็มข้อเลยลูกนี้เห็นเปล่าโอ้โห แม่งมันตีระเบิดจริงๆนะเจอราดนะครับ นะเจอของเราเนาะ โอ้โหตีนคือแบบยิงตะบันนี่แรงมากนะครับเจอราดนี่ช็อตนี้ครับเจอราดนี่เล่น CM แล้ว มาที่เอียรัช เอียรัชกระชากมาตรงนี้ยิงตรงนี้ติดชนคานครับผม แล้วฟาบินโยมงตั้งมายังได้ที่เจอราดไหลต่ออลองโซ่เรียบร้อยครับผม low dive แบบแป๊กๆเข้าไปลูกนี้ <laughs> นะครับ ก็เจอราดได้ assist นะลูกนี้ก็นับไปอยู่ในไฮไลท์ด้วยนะครับผม ได้อยู่ ยิงก็จะยิงแต่อลองโซ่มันพื้นที่มันดีกว่าก็เลยส่งนะครับ แต่ช็อตนี้ช็อตต่อเนื่องนะครับอีกฝั่งเคลียร์บอลมา เจอราดพยายามจะไล่บอลแล้วตรงนี้อีกฝั่งเขาจับพลาดแล้วได้บอลมาแล้ว เจอราด first touch ไป เจอราดวนหาเอียนรัดและแทงทะลุช่องมาตรงนี้เลยครับเอียนรัดหลุดมา ล็อกหนึ่งทีหลังหักแล้วก็ low หักข้อเข้าไปครับผมเอียนรัช ก็เป็นอีกตัวที่เก่งเหมือนกันนะเอียนรัชนะก็ถือว่าใช้ได้เลยนะใน full ลิเวอร์นี่น่าสนใจอยู่นะ full ยูเว่ด้วยนะครับ ช็อตนี้ครับยัดมาถึงเจอราดอลองโซ ฟาบินโยอันนี้เล่นแผน 4-1-2-3 แล้วอลองโซมาที่เอียนรัตเอียนรัตล็อกหนึ่งทีย้อนมาที่อลองโซมาที่เจอราดก็ low dive ซ้ายเข้าไปปะคือข้อดีเลยนะสองเท้าของเจอราด นะครับปั่นยิงซ้ายยิงขวาปั่นซ้ายปั่นขวาได้หมดเลยลูกเนี้ย โอ้ low dive เท้าซ้ายบอกเลยของดีนะครับความโกง นะครับผมมาแล้วช็อตนี้เจอราดตักมาให้โจโคไปแล้ว first touch เข้าไปโจโคโดนเกี่ยวขาล้มไปครับจุดโทษครับผม โอ้โห ลูกนี้ทีแรกคิดว่าไม่มีอะไรนะมันเกี่ยวขานะพอย้อนมาดูไฮไลท์นะครับ ในช็อตเนี้ยเบเม่วิ่งมาปุ๊บไปจิ้มเกี่ยวขาโจโคเลยมาโอ้โหก็จุดโทษไป ก็เป็นเจอราดนะครับที่รับสังหารจุดโทษอยู่แล้วนะ ชีวิตจริงก็น่าจะเจอราดนี่แหละนะครับยิงมุมซ้ายเลยนะครับคมกริบนะเจอราดยิงจุดโทษดีอยู่แล้วนะครับผม สตีเวนเจอราด นะเจิดของเรา <laughs> นะครับ คือข้อดีของเจอราร์ดอีกอย่างหนึ่งคือมันเพิ่มพลังแฝงปั่นมาด้วยเพราะทุกทีไม่มีพลังแฝงปั่นนะก็จะทำให้ปั่นโกงขึ้นไปอีกนะครับ แล้วสองเท้าคือทำให้แบบปั่นดีทั้งสองเท้าซ้ายขวาได้หมดเลยอะ ไอ้ตอนนี้มาแล้วครับซาดิโอมาเน่หลุดมาแล้วริมเส้น มาเน่ย้อนมาก่อนครับแล้วมาที่เจอราร์ดตะบันเลยลูกนี้เข้าครับผมโอ้โหปัดได้แต่ลูกมันแรงนะครับปัดเข้าประตูอ่ะ โอ้โหมันแรงจริงนะเจอราร์ดมันตีนหนักมากนะครับ แม่งเต็มข้อไปเลยแล้วแบบฟานเดอร์ซาปัดได้แล้วนะแต่แบบลูกแม่งแรงอ่ะ ยังกระชอกเข้าประตูอยู่นะครับ ตอนนี้ชิงมาชาบิลองโซ มาเน่มาให้เจอลาดเจอลาดยังไงย้อนกลับไปมาเน่ชิงกันแล้วโล่งๆนี่ก็ปั่นซ้ายเข้าไปครับผมโอ้โหสองเท้าปั่นได้หมดนะซ้ายขวา แม่งโคตรโกงเลยฟูลิเวอร์นะต้องมีเอาจริงแล้วเล่นกลางรุกไปเลยนะครับโคตรเถื่อน กองหน้าเป็นตอเลสแล้วมันก็เอียนรัตเนี่ยโอ้โหบอกเลยถ้าคู่ตอเลสก็จะดีนะจะได้ boost คู่กับตอเลสด้วยนะก็ถือว่าน่าสนใจนะครับ มาแล้วช็อตนี้ครับโจโคย้อนมาซีมิคาร์ด Gerrard มาที่ชาบิลองโซมาให้ Gerrard ซัดตรงนี้ตบสองมือเนี่ยต้องตบสองมือถึงจะอยู่อ่ะตบมือเดียวเมื่อกี้ก็ชอกเข้าประตู <laughs> นะครับลูกมันแรงเกินนะ Gerrard ยิงตะบันแรงมาก ตอนนี้ยัดมาถึงฟานไดไหลมา Gerrard โลไดซ้ายเห็นปะโอ้โหความโกงนะ คือปีอื่นๆน่ะมันอาจจะเป็นซ้ายสี่ใช่ไหมที่ ICON หรือปี HG อ่ะซ้ายสี่ก็อาจจะไม่โกงเท่านี้นะลูกโลไดเท้าซ้าย แต่พอเป็นปีนี้ปุ๊บสองเท้าปุ๊บโอ้โหซ้ายขวาได้หมดนะครับ ช็อตนี้ครับ Gerrard first touch ไป ออกมาที่โรเบอร์สัน ตักข้ามแล้วเห็นมาเน่ไม่ล้ำครับแล้วมาเน่ไม่ยิงด้วยย้อนให้ Gerrard ตะบันครับผมเรียบร้อย <laughs> โอ้โหนี่คือเราจะเอาปั้น Gerrard อย่างเดียวไงจะเอาไฮไลท์ Gerrard ไงก็ย้อนให้ Gerrard และ Gerrard ก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับ ตัดเข้าไปเต็มข้อพุ่งๆไปเลยลูกนี้นะครับสวยงาม ช็อตนี้ครับอีกฝั่งลากขึ้นมาแย่งมาได้ครับแล้วช็อตสวนมาแล้วครับ ซิมิคาร์ด ไปให้ Gerrard แล้ว Gerrard เห็นเอียนรัตครับแทงทะลุช่องไปความแทงบอลก็ได้ด้วยนะจ่ายบอลดีและเอียนรัตก็ยิงเข้าไปครับผมประมาณนี้เนาะ จะยิงก็ได้จะจ่ายก็ได้นะ Gerrard มันเล่นกลางรุกแต่ข้อเสียนิดนึงคือความเร็วไม่ได้เร็วมากนะครับแต่ first touch แล้วก็ยังดูว่าวิ่งไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่อยู่ แต่ก็เน้นจ่ายเน้นยิงเอาประมาณนั้น นะ และช็อตนี้ช็อตสุดท้ายแล้วครับมาเน่ยึกยัก มาเน่ลากมา มาเน่ลากมาอีกเห็น Gerrard ทำช่องมาแล้วตรงนี้ก็โลไดเข้าไปครับผมเรียบร้อยนะก็สอดเข้าไปยิงประตูในกรอบได้ด้วยนะครับนา Gerrard ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับไฮไลท์การทำประตูของสตีเฟน Gerrard นะสั้นๆนะยิงโคตรแรงนะครับ คือมันโกงขึ้นหลายเท่าเลยจาก Gerrard ปีเก่าๆอ่ะประมาณนั้นเนาะสองเท้าด้วยอะไรด้วยพลังแฝงก็เพิ่มนะครับนะโอเคประมาณนี้เนาะก็ใครชอบใจการรีวิวนักเตะแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมนะแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับผมบ๊ายบายครับ
Upside down.